สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับ NeoPharmazz กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ของ Pokemon Master EX นะครับ ที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับ เนื่องจากว่า ตัวแอปนะครับเขาก็มีอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่มา มันต้องมาพร้อมกับ Data Mine นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ เรามาดู เจ้าเก่าครับ Absolutely นะครับ ใน Twitter นะฮะ ก็ ผมเริ่มจากตรงนี้เนาะก็คือเราจะเห็นแล้วว่า ไอคอนของ โปเกมอนเนี่ย เป็นรูปของลูเกียนะครับผม แสดงว่าลูเกียมาแน่นอนในอัปเดตหน้านะครับผม แล้วก็ นะครับ เรา สำหรับอัปเดตหน้านะครับมีอะไรบ้างนะฮะที่เป็นไฮไลท์นะฮะ อันดับแรกเนาะพูดถึงตัวละครเก่าก่อนนะครับ ก็จะมี สามตัวละครหลักของภูมิภาคโจโตนะครับ ก็ ตอนนี้มี ฮิบิกิใช่ไหมตัวขวาเนี่ยที่คู่กับบาคุฟุนนะครับที่ มี EX เรียบร้อยแล้วใช่ปะ แต่ว่า สองตัวทางซ้ายนะครับยังไม่เป็น EX นะครับสำหรับคริสและก็โคโตเนะนะฮะ อัปเดตหน้านะครับ เดี๋ยวจะเป็นสามารถ เขาเรียกว่าอะไรสามารถอัพเป็น6ดาว EX ได้แล้วทั้ง3ตัวนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนี้นะครับก็มีโซนนี้ครับ ก็จะมีเฮานะครับเฮาเนี่ยจะได้เป็น6ดาว EX แล้วในอัปเดตหน้านะครับ ก็ โอ้เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ โอ้เล่นซิงนุกได้ดีมากๆครับ เรียกว่าพออัพเป็น6ดาว EX ปุ๊บนี่คือเจ็บเลยครับ บอกได้เลย นะครับ แล้วก็ 3 ตัวที่อยู่ข้างๆครับ ก็จะ ได้ขยายซิงกฤตนะครับ ก็จะมี ตัวซ้ายเนาะ วาเลรี่นะครับ กับนิมเฟียใช่ไหม แล้วก็ ตัวขวาก็จะมี มินะใช่ไหมมัตสึริกะกับไอ แกนบูนะครับ แล้วก็ เพลิเปอร์ใช่ไหม3ตัวนี้เราจะได้ขยาย Sync Grid นะครับผม ก็ ประมาณนั้นนะครับนี่คืออัปเดตตัวละครเก่านะครับ แล้วก็ มาพูดถึงตัวละครใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวละครใหม่นะครับที่จะมาในอัปเดตหน้านี้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปบนสุดดีกว่านี่นะครับ ตัวละ อ๋อผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คืออัปเดตหน้าใช่ไหมจะมีอีเวนท์ที่จะ ปลดล็อกความสามารถของโฮโอไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือ ตอนเนี้ย โฮโอเขาได้6ดาว EX แล้วใช่ไหม คราวนี้มันก็จะมีอีเวนท์ที่ อัปเกรดไปอีกครับก็คือจะทำให้ได้ Sync Grid อันใหม่เพิ่มเข้ามานะครับมันจะคล้ายๆกับ ลูเกีย ไม่ใช่คล้ายๆกับพาวเกียพูดผิดนะครับ พาวเกียที่ มันมี6ดาว EX เนาะแล้วก็มีขยาย Sync Grid นะครับ อารมณ์นั้นแหละนะครับ ก็ ประมาณนั้นมาดูตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับ บอกได้เลยว่าเตรียมเพชรกันให้ดีๆครับเพราะว่า Master Flare มา3ตัวเลยในรอบนี้ครับ ก็จะมีนี่นะครับเป็นฮิบิกินะครับกับ ลูเกียนั่นเองนะฮะก็จะเป็นสาย strike พาดบินนะครับ แล้วก็เป็น ซิกนัสุดคริสนะครับกับซุยคุนเป็นสาย support ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ โคโตเนะนะครับกับเซเลบี้นะฮะเป็นสาย tech ธาตุพืชนะครับ แล้วก็มีโปเกแฟร์หนึ่งตัวนะครับก็คือเป็น บีทนะฮะซึ่งเป็นคู่แข่ง Gen 8ใช่ไหม กับแฮทเทอรีนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ4ตัวก็มี Master Flare 3ตัวนะครับแล้วก็มีโปเกแฟร์หลงยุคมา1ตัว นะครับ เรามาดูทีละตัวกันดีกว่านะครับว่าเขาเก่งยังไงนะครับ เริ่มจากนี่ครับ อีธานนะฮะหรือฮิบิกิกับ ลูเกียนะครับ เดี๋ยวต้อง เหมือนภาพเขาจะยัง เหมือนภาพเขาไม่ค่อยละเอียดเลยอ่ะ แต่ว่าโอเคพอจะอ่านได้อยู่นะครับ เป็น Master Flare นะครับก็ stat เนี่ยก็จะเน้นไปทาง Special Attack นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ398นะครับที่เลเวล140 Move นะครับของเขาก็จะมีท่าประจำตัวเนาะคือ Aero Blast นะครับ เป็นท่าโจมตีเดี่ยวนะครับ4 เกต ความแม่นยำ 95% นะครับก็ Critical Hit Land More อีกซีรีส์ครับ ก็เหมือนกับได้ buff Critical 1 ระดับอะไรอย่างนั้น นะฮะ แล้วก็มีX Special Attack นะครับ แล้วก็ มีท่า Whirlpool ครับ Whirlpool เป็นท่า ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด trap นะครับ และก็มี buff อันสุดท้ายครับ ชื่อว่า This is it นะครับ ถ้า การใช้ท่านี้จะทำให้มีโอกาส 50% ที่จะลด Sync Move Countdown 1แต้มนะครับ เพิ่มความแม่นยำ1ระดับนะครับ แล้วก็ได้ buff Critical Hit นะครับ ก็คือตีครั้งถัดไปเนี่ยติด Critical แน่นอนนะครับ แล้วก็ โอ้โห เรียกได้ว่า buff เยอะชิบหายครับ มี buff Special Move Next Effect นะครับ 3 ระดับเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Passive นะครับ ก็มี Johto Spirit เนาะก็จะเน้นไปทาง ด้านของ Special หลักๆเลยนะครับ มันก็จะอารมณ์เดียวกับไคโอก้าเนาะ แล้วก็ในส่วนของ อีกอันอื่นนะครับ ก็จะมี Extend Range นะครับ มันก็จะเหมือนกับPassive ของ N r e s h i l a m นะครับ ก็คือทำให้ท่าโจมตีเดี่ยวเป็นท่าโจมตีหมู่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Aero Blast เนี่ยกับ Whirlpool เนี่ยเป็นท่าโจมตีหมู่ไปโดยปริยายนะครับผม แล้วก็ MP Regain 9 ครับ ก็คือ ทุกครั้งที่ใช้ท่าโจมตีนะครับ หรือใช้ท่า Sync Move เนี่ย MP จะเด้งขึ้น 1 ครั้ง 1 แต้มโดยอัตโนมัตินะครับ หมายความว่า คุณใช้ X Special Attack เนี่ย หรือใช้ This is It ไปเนี่ย ต่อให้ MP หมดก็ตามครับ คุณใช้ท่าโจมตีออกไป มันก็จะเด้ง MP ขึ้นมาให้ใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เรียกได้ว่า กด buff กันรัวๆครับ โกงไหมล่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับเป็น Brain Power ครับ ก็คือยิ่งเรามี Special Attack สูงเนี่ย Sync Move เรายิ่งแรงครับ เรียกได้ว่าสาย Sync Move ขนาดแท้เลย นะฮะ ก็ลองมาดูครับ ภาพรวมนี้ถือว่าโกงใช้ได้นะ คือ เป็น master Flare อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โอ้โห คือ อย่างกับเอ็นน่ะ โอเคนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ต่อมาเรามาดู ตัวต่อไปนะครับ เป็น ซิกนาสูตรคริสกับซุยคุนนะครับ ก็จะเป็น support ธาตุน้ำเนาะอย่างที่บอกไปแพ้พืชนะครับ stat เนี่ย ในด้านความอึดเนี่ย เหมือนจะเด่นไปทางด้าน Special Defense เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับการรับมือกับศัตรูที่โจมตีทางกายภาพมากนัก นะครับ แต่ถ้าเป็นด้านเวทนี่บอกได้เลยว่าสบายๆครับ และก็มาพร้อมกับ Passive เนาะที่ชื่อว่า Flag Bearer นะครับ ก็ จะ เน้นทั้งสองด้านเนาะทั้งด้านกายภาพแล้วก็ด้านเวทนะครับ มาดู move ก่อนนะฮะ move ก็จะมี Blind นะครับ อันนี้จะเป็นท่าเดียวกับ มิโลคาลอสนะครับ ของ นั่นแหละของวอลเลสนะครับ ก็ มี Mini Potion All ครับ เหมือนกับคาบิกอนเลยนะฮะ แล้วก็มีท่าเรียกฝนนะครับ Rain Dance แล้วก็ มี buff นะครับ ชื่อว่า Spring of Knowledge นะครับ ท่านี้จะ เพิ่ม Special Attack ให้ ทุกตัวในทีมของเรานะครับ 2 ระดับ เพิ่ม Critical ให้ทุกตัวอย่างละ 1 ระดับนะครับ แล้วก็ได้ Special Move Up Next Effect 1 ระดับนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ท่านี้ในฝน นะครับ เรียกว่าเป็นตัวเรียกฝนนั่นเอง Passive อื่นๆก็จะมี Sync Burst นะครับ ใช้ Sync Move ครั้งแรกปุ๊บเนี่ย MP จะเด้งขึ้นมาอีก 1 แต้มนะครับ ทีม My Blessing Infliction 4 นะครับ ก็คือ เมื่อตัวนี้ใช้ Sync Move ครั้งแรกปุ๊บ จะเพิ่ม Special Defense ให้กับทั้งทีม 4 ระดับนะครับ แล้วก็ First Aid นะครับ ก็จะ เมื่อเลือดเหลือประมาณ 1 ใน 3 นะครับ ก็จะเพิ่มเลือดขึ้นมา 40% นะครับ ก็ ตัวนี้เหมือนกับทำออกมาเพื่อให้กด Sync Move ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ก็คือ เหมือนกับบังคับกด Sync Move อะถ้าอยากจะ รีด ความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้ามีเนี่ยก็ควรจะทำ6ดาว EX เอาไว้เนาะเพราะว่ามันต้องใช้ Sync Move นะครับผม ถามว่าเก่งไหมมันก็ ประมาณหนึ่งนะครับ แต่มันก็ ไม่ขนาดนั้นนะครับผม ต่อมานะฮะ ก็คือ Sygna Suit โคโตเนะนะครับกับเซเลวีนะฮะก็เป็นสาย tech ตัวนี้น่าสนใจมากครับ มาดูกันว่าน่าสนใจยังไงนะฮะขอ ดูนะครับ stat ของเขาเนี่ย เป็นโปเกมอนมายานะครับ แต่ว่า stat นี้คือ ไม่ใช่มายาเลยอะถ้าเทียบกับมิวใช่ไหม เออมิวเนี่ยมัน stat เท่ากันทุกค่าใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนมายานะครับ แต่ไอตัวเนี้ยไม่ใช่ครับ กลายเป็นว่าเด่นไปทางด้าน Attack Special Attack นะครับ โดยเฉพาะ Special Attack นี่สูงเป็นพิเศษเลย นะครับผม แล้ว Sync Move เนี่ยเป็น Sync Move ท่าโจมตีเวทด้วยนะครับผม โอเค สำหรับ Move ของเขาก็จะมีGrassy Glide นะครับ เป็นท่าโจมตีปกตินะครับ3 gauge นะครับ ซึ่งถ้าหากใช้ท่านี้ใน field พืชนะครับ จะไม่เสีย gauge เลยนะครับผม มี buff critical หมู่ 2 ระดับนะครับผม มี ท่าเรียก Grassy Terrain นะครับ หรือ field พืชนั่นเองนะฮะ แล้วก็ Voice of the Forest นะครับ เป็น buff อันที่ 4 นะครับ จะสามารถใช้ได้กับ ใครก็ได้ในทีมเรา 1 ตัวนะครับ อารมณ์เหมือนกับ เป้าหมายของ potion น่ะpotion เราก็เลือกใช้กับใครก็ได้ 1 ตัวเหมือนใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง buff อันนี้มันก็จะเพิ่ม Attack กับ Special Attack ให้กับตัวนั้นอย่างละ 2 ระดับนะครับ และก็ได้ buff Healing ด้วยนะฮะ แล้วก็มี Sync Move เนาะ Sync Move เขาบอกว่า พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีกถ้าเกิดว่าใช้ Sync Move ใน Grassy Terrain นะครับผม ทีนี้มาดู Passive กันบ้างนะครับ Passive นี่ต้องบอกได้เลยว่าเด็ดมากครับ อย่างอันแรกนะ Hasting Hit 9 นะครับ ก็คือ ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ย จะติดสถานะ 3 อันเลยครับ ทั้ง Flinching Confuse และก็ Trap เรียกได้ว่าโคตรโกงอะครับ เป็นตัวสกัดศัตรูชั้นดีเลยครับ เพราะว่าตีปุ๊บเนี่ยติด flinch อย่างแน่นอนอ่ะ เออ โกงไหม โคตรโกง นะครับ แล้วก็มี Ruthless นะครับ Ruthless 9 ก็คืออาจจะ สุ่มลด stat อันใดอันหนึ่งนะครับ 2 ระดับ ถ้าหากว่าโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะ ติดชะงัก Confuse หรือว่า Trap อย่างใดอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือ stat ที่จะถูกสุ่มลดเนี่ย ก็จะมี Attack Defense Special Attack Special Defense ใช่ไหม Speed Accuracy แล้วก็หลบหลีกนะครับ อันนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ Fortuitous อะ แต่ว่า Fortuitous มันจะลดแค่ 1 ระดับใช่ไหม แต่อันเนี้ย Ruthless เนี่ยมันลด 2 ระดับเลยนะครับ เรียกว่าโกงกว่า Fortuitous ซะอีกนะครับ แล้วก็มีอันที่ 3 ก็คือ Turbo Turf 2 นะครับ ก็คือ หากตัวนี้อยู่ใน field พืชนะครับ Move Gauge จะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเอง นะครับ บอกเลยว่าโคตรเด็ด <laughs> นะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็คือ Master Flare ทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น Johto Trio แล้วกันนะครับ เรามีคันโต Trio นะใช่ไหมคราวนี้ Johto Trio เลยครับ แล้วก็อ่ะตัวแถมมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นบีทกับแฮทเทอรีนนะครับ ห่วย <laughs> มาทำไม ก็จุดเด่นหลักๆของตัวนี้นะครับ ก็คือ เนาะมี Max Move ครับ ใช่ไหม มี Max Move นะครับ3ท่านะครับ ก็เป็นของ ธาตุไฟอันนึงธาตุพลังจิตอันนึง แล้วก็ Fairy อันนึงใช่ไหม เริ่มจาก Move ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสาย Tech Fairy เนาะ แล้วก็ค่อนข้างเด่นไปทางด้านเวทเลยนะครับผม ก็จะมี Move อย่างเช่น Dazzling Gleam นะครับ มี Mystical Fire อันนี้ก็ ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยจะ โดนลด Special Attack 1 ระดับอย่างแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าโกงอีกเช่นกัน นะครับ แล้วก็มี Psybeam นะครับ มีโอกาสติด Confuse นิดนึง แล้วก็ มี buff ชื่อว่า Back to You นะครับ ก็ ทำให้ได้ Field Status Condition Reflection นะครับ ก็คือเหมือนกับสะท้อนสถานะนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ไอ้เพิ่ม Special Attack แล้วก็ Critical Rate ให้ตัวเองนะครับ อย่างละ 2 ระดับ แล้วก็ แลกมากับการลด Defense ตัวเอง 1 ระดับนะครับผม Move Max Move นะครับ มี 3 อันเนาะ มี G Max Smite นะครับ ที่เป็นของธาตุ Fairy นะครับ อันนี้จะ ทำให้ ศัตรูนะครับศัตรูทุกตัวเนี่ยติด Confuse นะครับ แล้วก็มีMax Move นะครับ อันนี้เหมือนเขาจะเขียนผิดเนาะ จริงๆมันต้องเป็น Max Flare นะครับ ก็ใช้ปุ๊บเนี่ยก็จะเรียกแดดนะครับ แล้วก็ Max Mind Storm นะครับ ใช้ปุ๊บก็จะเรียก field พลังจิตขึ้นมานะครับ Sync Move ของเขานะครับ ก็จะเป็น Sync Move สาย Tech เนาะ ก็มีเงื่อนไขนะครับว่า ถ้าอยากให้ตีแรงขึ้นนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับว่าศัตรูเนี่ยติดสถานะ Confuse หรือเปล่า นะครับ ถ้าติดสถานะ Confuse มันก็จะแรงขึ้นนะครับผม ต่อมาในเรื่องของ Passive นะครับ มีอันแรกนะครับ Buffer Buff 9 ก็คือ ถ้าศัตรูติด Confuse เนี่ย เราจะยิงโจมตีศัตรูแรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าปกติหรือว่าท่า Sync Move ก็ตาม นะครับ ก็คือ ใช้ท่าปกติก็ได้หรือท่า Sync Move ก็ได้ครับ ใส่ศัตรูที่ติด Confuse เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับผม อันต่อมาก็คือ อะไรอะ Stupefaction นะครับ ก็คือ จะลด Special Attack กับ Special Defense ของศัตรูนะครับ ที่ติดสถานะมึนนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ Move ปกติ Sync Move หรือว่า Max Move ก็ตามนะครับผม อันที่ 3 ก็คือ Maximum Super Power 5 นะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้ท่าโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าปกติท่า Sync Move หรือว่า Max Move ก็ตามนะครับ ใส่ศัตรูที่ แพ้ทางนะครับ ก็คือ Super Effective เนี่ย มันจะแรงขึ้น นะครับ ไม่งงเนาะ ก็คือถือว่าเป็น buff ที่ดีครับ เพราะว่ามันไม่ได้ระบุว่ามีผลแค่ move ปกติหรือว่า Sync Move หรืออะไรเงี้ย ก็คือมีผลแทบจะทุก move เลยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ใครอยากสนใจก็ลองสอยได้ครับ ตอนนี้เป็นโปเกแฟร์ด้วยนะครับ มันไม่จะไม่โผล่ในตู้อื่นนะครับ อันนี้ก็คือ 4 ตัวหลักๆนะครับที่เพิ่มเข้ามา สำหรับตัวใหม่นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรในเรื่องของ Champion Stadium นะครับแล้วก็ อีเวนต์ไข่นะครับก็เป็นพลังจิตกับบินนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี shiny ตัวใหม่ไหมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของDaily Mission ครับจะมี mission ที่ 7 เพิ่มเข้ามาก็คือให้เล่นด่าน Sync of Area นะครับที่มันอยู่ใน Training Area นะครับ อย่างน้อย 1 ครั้งนะครับจะได้รางวัลเป็น Battle Point 10 แต้มนะครับผม แล้วก็ มีอะไรอีก ก็ที่เหลือรายละเอียดเนี่ยไปดูเอาเองในนี่นะครับใน Twitter ชื่อว่า absolutely pm นะครับชื่อของเขาเนี่ย ตามนี้เลยก็ลองเสิร์ชดูกันได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ เนื้อหาของอัปเดตนะครับทั้งหมด เจ้านี้เลยนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ Sync Grid ที่ขยายนะครับอย่างที่บอกก็คือ โฮโอนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดต ในการทำอีเวนต์เพื่อที่จะขยาย Sync Grid ให้กับโฮโอเพิ่ม นะครับแล้วก็ ตัวใหม่4ตัวก็มี Sync Grid ทั้งหมดนะครับขยาย Sync Grid ทั้งหมดแล้วก็ ตัวเก่า3ตัวเนาะที่มีการขยาย Sync Grid อย่างที่บอกไปก็คือ มัตสึริกะครับวิโนนาและก็วาเลรี่นะฮะ จริงๆอยากดู Sync Grid อยู่นะแต่ว่าเขายังไม่ได้ทำอินโฟกราฟิกมาผมก็ ถ้าใครอยากรู้ก็ไป ลอง ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะฮะเพื่อที่จะว่าจะได้รู้คร่าวๆนะครับ ว่า เราจะต้อง เตรียมเพชรเตรียมรับมือกันยังไงนะครับ ใครชอบ อะไรนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนก็เตรียมเพชรให้ดีๆครับ Master Fair นี่บอกได้เลยว่า ตู้ผ่านดังชั้นดีครับเพราะว่าตัวหน้าตู้มันมีโอกาสออกแค่ 1% เท่านั้น ย้ำว่า 1% นะครับ ถึงแม้ว่า5ดาวมันมีโอกาสออกถึง 12% ก็ตามแต่ตัวหน้าตู้มีโอกาสออกแค่ 1% นะครับมันไม่เหมือนกับตู้อื่นเนาะที่ ไอตัวหน้าตู้มีโอกาสออก 2% ใช่ปะ เพราะฉะนั้น พกดวงพกเพชรกันมาไว้ให้ดีๆนะครับ ทำไปมีวัดอยู่ใกล้ๆก็ไปทำบุญเติมบุญเติมดวงเอาไว้ครับ ยังไงก็ขอให้ เรียนทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ไม่เกลือกันละกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาด เนื้อหาหรือเกร็ดดีๆเกี่ยวกับเกม Pokemon Masters EX กันเช่นเคยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้สวัสดีครับ